ขออนุญาตเรียนให้ทราบนะครับว่า วันนี้เป็นการประชุม คณะกรรมการ ตรวจสอบการส่งออกถุงมือยางไปนอกราชอาณาจักร ที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ลงนามเมื่อวันที่ ยี่สิบหกตุลาคม
ระวังไปชนเขาหล่น
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา มอบหมายให้มีคณะกรรมการตรวจสอบคณะหนึ่ง ประกอบด้วย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานคณะกรรมการ และอธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเป็นกรรมการและเลขานุการ ในจำนวนนี้มีปลัดสำนักนายก ปลัดคลัง ปลัด กระทรวงการต่างประเทศ ปลัดกระทรวงพาณิชย์ ปลัดกระทรวงมหาดไทย ปลัดกระทรวงยุติธรรม ปลัดกระทรวงสาธารณสุข เลขาธิการอยอธิบดีกรมศูนย์ผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นกรรมการนะครับ ซึ่งวันนี้ได้มีการประชุมกัน แล้วก็ มี ข้อสรุป สามสี่ ประเด็นดังนี้นะครับ ประเด็นที่หนึ่ง สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ รายงานให้ที่ประชุมทราบว่า คดีที่เกี่ยวข้องกับ ถุงมือยางทางการแพทย์ ขณะนี้ ที่เป็นคดีสำคัญ สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ดำเนินคดีทั้งหมดจำนวน สิบห้า คดีด้วยกัน ซึ่งในจำนวนนั้น รวมคดีที่เกี่ยวข้องกับบริษัท แพดดี้เดอะรูมด้วย และสำหรับคดีที่เกี่ยวข้องกับแพดดี้เดอะรูมนี้ ขณะนี้ อัยการ ได้ สั่งฟ้องแล้ว นะครับ ส่วนกรณีที่เกี่ยวข้องกับ ถุงมือ ยางทางการแพทย์ ยี่ห้อสกายเมด ที่ไปปรากฏชื่อในข่าวของ ซี เอ็น เอ็น นั้น ที่ประชุมได้มอบให้สตช.หรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้รับไปดำเนินการสืบสวนสอบสวน และดำเนินคดีต่อไปหากพบการกระทำความผิด โดยสตช.ได้แจ้งให้ที่ประชุมทราบว่าจะเร่งรัดดำเนินการสืบสวน ให้เสร็จสิ้นภายในหนึ่งเดือน ประเด็นที่สองก็คือ ที่ประชุมได้ กำชับ ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็น อย.กรมโรงงานอุตสาหกรรม กรมศุลกากร กระทรวงมหาดไทย หรือหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง ได้บังคับใช้กฎหมายโดยเคร่งครัด รวมทั้งได้ให้ความร่วมมือหรือบังคับใช้กฎหมายกับสองกรณีที่ปรากฏในข่าว ซี เอ็น เอ็น โดยเคร่งครัดต่อไปด้วยเช่นเดียวกัน ประการที่สาม วันนี้ได้สอบถามกับกระทรวงการต่างประเทศ และกระทรวงพาณิชย์ที่เข้าร่วมประชุมว่า กรณีที่เกิดขึ้นที่ปรากฏเป็นข่าวใน ซี เอ็น เอ็น นี้จะมีผลกระทบในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหรือกระทบในเรื่องการค้าและการส่งออกระหว่างกับไทยกับสหรัฐหรือไม่ กระทรวงการต่างประเทศก็ได้แจ้งว่าไม่น่าจะมีผลกระทบใดๆเกิดขึ้นในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสหรัฐ เพราะที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันทั้งไทยและสหรัฐก็ได้ร่วมมือกันดำเนินการในกรณีที่พบการกระทำสิ่งที่ผิดกฎหมาย ทุกกรณีไม่มียกเว้น และในส่วนของกระทรวงพาณิชย์ก็ได้รายงานให้ที่ประชุมทราบว่าในเรื่องการค้าและการส่งออก ไม่คิดว่าจะมีผลกระทบเกิดขึ้น โดยพิจารณาจากตัวเลขการส่งออกในช่วง เก้า เดือนที่ผ่านมาของปีนี้ คือตั้งแต่เดือนมกราถึงเดือนกันยายน ก็ยังพบว่าการส่งออกของไทยไปยังตลาดสหรัฐอเมริกานั้นขยายตัวเป็นอย่างดี เพราะขยายตัวถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ และสามารถทำมูลค่าถึง สามหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท ที่ส่งออกไปสหรัฐอเมริกา ในประเด็นที่สี่ก็คือ ที่ประชุมได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย.กรมโรงงานอุตสาหกรรม กรมศุลกากร กระทรวงมหาดไทย กระทรวงพาณิชย์ หรือหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง ได้หาข้อสรุปเกี่ยวข้องกับแนวทางการแก้ไขและปัญหาอุปสรรคต่างๆในการส่งออกถุงมือยางทางการแพทย์ไปยังประเทศสหรัฐอเมริกา รวมทั้งประเทศอื่นๆด้วย เพื่อหาแนวทางในการที่ประเทศไทยจะทำตลาดการส่งออกถุงมือยางทำรายทางการแพทย์เพื่อทำรายได้เข้าประเทศให้มากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันต่อไปนะครับ ก็ทั้งหมดก็คือความเห็นในภาพรวมของที่ประชุม ส่วนรายละเอียดอื่นๆเนี่ย ถ้าจะมีการสอบถามก็แต่ละหน่วยงานก็จะช่วยตอบคำถามนะครับ
คือสรุปแล้วคือเวลาหนึ่งเดือนนี้คือจะได้ข้อสรุปของเรื่องนี้เลยใช่ไหมคะที่บอกว่ามอบสตชไปตรวจสอบหนึ่งเดือน
เชิญผู้แทนสตชครับ
ครับตามที่เอ่อเอ่อบริษัทที่ปรากฏอยู่ในข่าว ซี เอ็น เอ็น นะฮะตอนนี้เราก็ได้ดำเนินคดีนะครับมีความเห็นสั่งฟ้องมาแล้วบริษัทเอ่อ Teddy The Room Trading นะฮะอันนี้เราเรามีความเห็นสั่งฟ้องบริษัทไปแล้วนะครับแล้วอัยการเนี่ยก็มีความเห็นสั่งฟ้องไปแล้วนะครับส่วนที่ปรากฏอีกอันนึงก็คือเรื่องเกี่ยวกับเอ่อ ถุงมือยางยี่ห้อ Skymed นะครับส่วนตรงนี้ก็เดี๋ยวก็ทางสตชก็จะเร่งรัดนะครับในการสืบสวนสอบสวนนะครับว่ามีใครเกี่ยวข้องกับตรงนี้นะครับครับ
เบื้องต้นที่ตรวจสอบนี่มีนักการเมืองมีอะไรเกี่ยวข้องไหมคะที่คุยกันวันนี้หน่วยงานแต่ละหน่วยงานเอาข้อมูลมาแชร์กันอะ
เชิญเชิญสตชฮะ
ครับจากการที่เราดำเนินคดีกันในคดีคดีใหญ่ทั้งหมดที่เกี่ยวกับถุงมือทางการแพทย์นะครับที่เราเอ่อ เอ่อดำเนินคดีนะครับยังไม่มีเอ่อเขาเรียกว่าไม่มีนักการเมืองนะครับหรือผู้มีสีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเห็นช่องทางโอกาสในการขายถุงมือทางการแพทย์ที่ได้ในราคาที่สูงในช่วงที่ความต้องการ เยอะนะครับก็เลย ก็เลยมีกลุ่มเอกชนนะครับเข้ามาทำตรงนี้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่า เอ่อไม่ใช่แค่เรื่องนี้อย่างเดียวในเรื่องเกี่ยวกับการผลิตถุงมือนะครับเรายังทำคดีเกี่ยวกับการฉ้อโกง นะครับการฉ้อโกงเรื่องเกี่ยวกับการขายถุงมือทางการแพทย์นะครับเพราะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าความต้องการถุงมือทางการแพทย์นะครับค่อนข้างเยอะนะครับ นะครับจึงมีผู้เสียหายนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาติที่ถูกโกงนะครับในการซื้อขายถุงมือทางการแพทย์ก็มีอีกก็มีเป็นก็มีคดีที่ทางสตช.ดำเนินคดีอยู่ครับตรงนี้
ถ้าไม่มีคำถามแล้วขอบคุณทุกท่านนะครับ
ครับคุณผู้ชมครับนั่นคือการแถลงข่าวของคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงในกรณีส่งออกถุงมือยางไปนอกราชอาณาจักรโดยวันนี้นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานในที่ประชุมตามที่นายกรัฐมนตรีได้มอบหมายเมื่อวานนี้นะครับก็ได้ให้ข้อสังเกตไว้ทั้งสิ้นห้าประการด้วยกันตามที่นายจุรินทร์ได้ แถลงให้กับสื่อมวลชนได้ทราบเมื่อสักครู่นี้ขณะเดียวกันก็ได้มอบหมายให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นผู้ สืบสวนต่อไปพร้อมกับทั้งสั่งฟ้องดำเนินคดีนะครับตอนนี้ทางตำรวจเองก็ชี้แจงว่าไม่มีนักการเมืองหรือผู้มีสีนะครับทางตำรวจใช้คำนี้ว่ามีความเกี่ยวข้องกับกรณีดังกล่าวแต่อย่างใดแต่คาดว่าเป็นทางบริษัทเอกชนที่ใช้ช่องทางในการทำมาหากินในช่วงที่มีความต้องการถุงมือทางการแพทย์ในระดับสูงเนี่ย ดำเนินการในลักษณะดังกล่าวออกไปนะครับนี่คือความคืบหน้าล่าสุดจากการประชุมนัดแรกที่ทำเนียบรัฐบาลในวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมด้วยครับผมนนท์ณัฐนนท์เจริญชัยรายงานจากทำเนียบรัฐบาลสวัสดีครับ